โอ้ยวันนี้ วันนี้ผมบียู channel วันนี้จะมาเล่นเกมนี้ผมผมไม่เล่นเองนะครับขอให้ถามคนเล่นครับอ่ะเชิญเลยครับสบายนะผมท่านผู้ชมผมจะไม่พูดนะครับคลิปนี้จนว่า จะหมดเวลานะครับโอเคไปดูกันเลย
เจ๊ ไม่ได้เล่นตั้งนานแล้ว นะครับ
เข้าเลย
ไอ้ที่กูจำไม่ได้แล้วมันเล่นยังไงนะครับ คือตอนนี้กูจำไม่ค่อยได้แล้ว
แกกูเล่นดีกว่า
ไอ้เหี้ยจำได้กูจำได้ จำได้แล้ว
บอกท่านผู้ชมดิ
โอ้โหนะครับ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้ควาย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  เอาเลยเอาดิเอาดิมึงอ่ะอยู่นี่ไงกูกูล้าเลยโอ้ยสัส แค่ปืนนั่งแรงเลย
นี่สนมตาผมนะครับมาดูกันใครจะเซียนเหมือนกัน
เฮ้ยไม่เอา
ใครจะเซียนเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยไม่ใช้ อาร์ พี จี ว่ะชุดแมวซี
ตาย
ยังไม่แค่นี้ใจสิ เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงจะเหลือเลย
มึงมึง
อย่าเหลือเอ้า ดูดีก็ให้ออกเฉยครับไม่ยุติธรรมครับอย่างนี้ขออนุญาตต่อต่อคลิปนะครับ ขออนุญาตต่อต่อคลิปนะครับขอออกเลยนะน้องก็ขออนุญาตเปลี่ยนเกมนะครับเกมนั้นมันเสียเนาะใช่ปะ เสียมากๆผมจะให้ทามเล่นนะครับนะครับเล่นดีนะอันอันนี้ไม่กดยิงอันนี้เป็นย่อนะอันนี้ก็วิ่งนะอันนี้ก็โดดนะอันนี้ซูมอันนี้เป็นแม็กโอเคปะ
ได้เลย
ผมจะให้ทามเล่นนะครับ พูดดิไอ้โหจังหวะนี้นะครับโอ้ยสัส ไปเอาที่อื่น ไป นู่นผมตามผมต่อเลยนะครับ แล้วผมตามผมเลย โอ้ยชิวๆอ่ะ ไม่คนอ่อนๆทั้งนั้นเลยครับผมเซียนไง เรียน ไม่ใช่นะเรียนเซียนเรียนมาไม่ใช่มันคนละอัน นึงครับ
พี่พยายามน้อยนะ
แล้วผมก็วันนี้จะใช้แค่สองนาทีพอเนาะ มันมัน มัน ตายครับตายครับตายครับ ตายครับตายแล้วครับ ตายแล้วครับผมตายแล้วครับ เราจะมากันนะครับ กระโดดตึก ปุ้ง ว่าผมก็ไม่ต้องฟังมันนะครับ ไม่ต้องฟังมันนะครับ มันอยู่แถวนี้แหละผมจำมันได้ไม่ผมแค่ที่โรงเรียนเลยนะครับ ผมแค่ที่โรงเรียนเลยนะครับ หายไปไหนหมดวะ หายไปไหนหมด หายไปไหนหมดวะ หายไปไหนหมด หายไปไหนหมด
ขอกันรู้หนาเลยครับ
ขอกันนานะครับ
เสียงไม่ดัง
เสียงแม่งดังโคตรๆนะ อือหือ
ผมนะ ไงกัน
แม่งบ้ามาก ขอบอกเลยแม่งบ้ามาก
นี่ตอนนี้
นะผม
ก็ถ้าเกิด
แม่งไม่เจอคนเลยว่ะ เจอคนเลยว่ะ เป่งแล้ว เริ่มใหม่นะครับ วันนี้ผมจะอ่านแค่ห้าทีพอเนาะห้าทีเนาะ
สามนาทีแบบ
ห้าทีรอเล่นสาม
ไอ้บัน
สี่ทีเว้ย สี่ที ตกลงกับเพื่อนไม่สนิทอีกไม่เป็นไรนะ
ต้องขออนุญาตด้วยครับมันจะสั่นนิดเดียวนะ Bun Bun
ไปเลย
เร็ว
ไปไหน
ไม่เอาเลยพี่
โอเคนะครับ เราจะมาเข้าห้องเลยแล้วผม ก็กลับมาอยู่สภาพปกติวันนี้ผมอยู่กับใครครับ
เอิมไอ ใครสักคนนี่แหละเออ
ทามนะทาม
เออ
จำจำชื่อเองไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะมาเหมือนกันนะครับ โอ๊ยมันอืมไม่
แม็กหมดแม็กหมดเออ
จริงเลยวะ อ๋อมันมีคนนะโอ้ไม่ใช่
เพื่อนกูไอ้สัตว์
มันอยู่นั้นมันอยู่นั้น จะรับจะรับอืมแม็กแม็กมาแม็กมา
สัตว์มึงตายแน่กูว่า
ครูไหม หลบก่อนกูเซียน เซียนนะเว้ย โน้มกูเคยเล่นมายี่สิบปี
กี่ปีบ้านห้องดิ
โอ้ยเจ็บนุ้ย
แปดปีนะเว้ย
โอ้ปืนนี้มา เปลี่ยนปืนหน่อย
ถ้าเกิดมีใครมาถามว่าพวกเราอยู่ปอะไรปสอง
เออ
แคสเกมกากาเงี้ย
ปสอง เออปสองแค่เก็บกับของมาก ก็นับก็เราเด็ก
ผม ผมไม่รู้นะครับว่า ตอนผมโตแล้วมันจะจะเล่นเคาน์เตอร์ได้ไหมต้องลองดูก่อน
หนุ่มอย่าลืมกดติดตามด้วยนะอ่า หนุ่มก็ขออภัยนะก็มีเวลาแค่นิดหน่อยนิดเดียวเองนะนี่ขอลาไปก่อนนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด
กดซับตะไคร้
subscribe ผมด้วยนะวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย